กล้องวงจรปิดราคาถูกใน Lazada ใช้งานได้ไหม วันนี้มาดูกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้ากล้องวงจรปิดนี่นะครับ ที่สั่งมาจาก Lazada ชิ้นแรกของต้นปีนี้เลยนะครับ ไม่ unbox กันนะครับ เพราะ box ก็มาค่อนข้าง สมบูรณ์ แต่ ภายใน แพ็คมาอย่างหลวมโพลกไม่มีกันกระแทกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราไปชมการใช้งานกันเลยครับ อ้อก่อนอื่นสิ่งที่มาในกล่องก็คือแน่นอนนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้ ที่ยึดกับผนังซึ่งเราก็คงไม่ได้ใช้นะครับ ปลั๊กและก็สายต่อนะครับ สกรูก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็แน่นอน คู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทย ง่ายหน่อย ตัวก็จะเล็ก อ่านยากหน่อยนะครับ ก็จะเริ่มกันเลย ขออนุญาตใส่แว่นสายตายาวก่อนนะครับ ก็เริ่มใช้งานเลยนะครับ อ่านคู่มือ ใส่การ์ดหน่วยความจำที่อุปกรณ์ อันนี้ผมจะไม่ใช้บันทึกก็เลยไม่ได้สั่ง ที่มีการ์ดหน่วยความจำนะครับ ต่อไปก็ดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะโหลดไปนะครับ แอปก็คือชื่อ v380 pro นะครับสำหรับ Android ต่อไปการเริ่มและการตั้งค่าอุปกรณ์ การใช้อุปกรณ์เป็นครั้งแรกโปรดเริ่มต้นอุปกรณ์ เมื่ออุปกรณ์ขับเคลื่อนอะไรวะโปรดรอ 15 วินาทีเพื่อเปิดเครื่องให้สำเร็จ ก็แปลว่าต้องเสียบปลั๊กก่อนใช่ไหมเนี่ยอ่ะเสียบปลั๊ก คู่มือภาษาไทยยังอ่านไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะเนี่ย เขียนไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย เสียบปลั๊ก ดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่า เสียบปลั๊กแล้วจะทำงานไหม
มากว่าจะเริ่มหมุนใช้งาน นึกว่าเจ๊งซะแล้ว หมุนแล้วนะครับ เมื่ออุปกรณ์ขับเคลื่อนโปรดรอ 15 วินาทีเพื่อเปิดเครื่องให้สำเร็จ กดคีย์ อะไรวะ เมื่อคุณได้ยินโปรดใช้ Wi-Fi เพื่อการเชื่อมต่อ Smart การตั้งค่าเลื่อนโปรดอ่าน Wi-Fi Smart ตั้งค่าเมื่อได้ยินการตั้งค่า โอ้ย อะไรวะ อ่านไม่รู้เรื่องเลย
วิธีที่ 1 Wi-Fi Smart การตั้งค่าอย่างรวดเร็ว เริ่มใหม่กันเลยง่ายๆครับ เอากล้องเสียบปลั๊ก รอให้มันหมุนให้ครบรอบให้นิ่ง แล้วก็ไปโหลดแอปนะครับ จาก Play Store สำหรับ Android นะครับ แอปก็คือ v380 pro นะครับ โหลดมาก็เริ่มเปิดใช้งานดังรูปเลยนะครับ ไม่ต้องไปลงทะเบียนให้เสียเวลานะครับ กดปุ่มทดลองใช้งานหน่อยก็ลุยเลย กดปุ่มเครื่องหมายบวกเพิ่มกล้องเข้าไปนะครับ สแกน QR Code ของตัวกล้อง ตั้งรหัสผ่าน เพียงเท่านี้ก็น่าจะพร้อมใช้งานเข้าไปในแอปได้เลยนะครับ และแล้วก็พร้อมใช้งานในโหมดแนวตั้ง และนี่ก็คือพลิกเป็นแนวนอนนะครับ ชัดใช้ได้ เรามาสรุปการเปิดกล่องใช้งานเบื้องต้นกัน 1. ตัวกล้องราคาไม่ถึง 400 บาท วัสดุพลาสติกจึงดูบอบบางดูเป็นของเล่น 2. สินค้าแพ็คมาแย่มากดีไม่หักเสียหายขึ้นอยู่กับแต่ละร้าน 3. การตั้งค่าเบื้องต้นไม่ต้องไปลงทะเบียนให้วุ่น 4. เปิดใช้งานความคมชัดอยู่ในเกณฑ์ดี 5. การหมุนแผนกล้องตอบสนองดีไว 6. เสียงพูดออกลำโพงพอใช้ออกแตกพร่าๆหน่อย 7. ความคงทนก็ต้องดูใช้งานต่อไป โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างพอใจ 8. แอปเท่าที่ลองใช้งานก็น่าจะเสถียรดี